ช่วงนี้ก่อนโรคนี้นะก่อนโรคจะมาเลย แย่มากๆเลย ทีนี้ว่ามันเป็นมานานแล้วมันก็เลยมาเจอโรคนี้ติด ลุง เหมือน อยู่ในห้องอาทิตย์นึงอะ ช็อกไปเลยนะที่ ข้าวปลาไม่อยากจะกินเลย คิดดูซื้อกับข้าววัน กับข้าวตอนเช้า กินทานถึงตอนเย็นนะ ปลากระป๋อง ใหม่ๆนี่ยอมรับว่า เครียดมากๆเลยจะไปยังไงมาไงวะเนี่ย ผู้โดยสารก็เงียบมากเลย ก็คิดถึงบ้านด้วย แต่ลุงไม่ค่อยรับข้าวกล่องหรอก เห็นเขารับกันลุงก็ไม่ค่อยรับหรอก ก็มีน้องเนี่ยแหละเรียกวันนั้นนะนึกว่าผู้โดยสารเรียก ก็ได้ทานก๋วยเตี๋ยวตอนเที่ยงยังไม่ได้ทานข้าว
อยากจะขอ ให้ฉันมีเธออยู่เรื่อยไป แค่มีเธอ เคียงข้างดูแลและเข้าใจ ก็คงเป็นเธอผู้เดียวที่ทำเพื่อฉันมากมายใจฉันจะมีเธออยู่อย่างนี้ ตลอดไป